สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ ดูสีกล้วยไม้นะครับ โดยใช้ สีผสมอาหารที่ เราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดเนี่ยครับ มาดูนะครับ ว่าจะดูสีไง อย่างอื่นก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาใหม่ฝากกดตามติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ในช่อง DIY Baysri ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่างเป้กับช่างทิ ร้านทิชานันท์บายศรีในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ ย้อมสีกล้วยไม้โดยใช้สีผสมอาหารนะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องใช้ก็คือ กล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้สีขาวนะครับเราจะต้องเป็นกล้วยไม้ที่สดใหม่นะครับแล้วจะเขาเรียกว่ากล้วยไม้ที่ยังออกก้านไม่สุดจะมีตัว ดอกเขียวปนข้างบนเล็กน้อยนะครับแบบนี้จะสามารถ ดูสีได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ สีผสมอาหารจะใช้เป็นสี วินเนอร์นะครับวันนี้จะย้อมสีเหลืองนะครับจะใช้สี เขาเรียกว่าสีเหลืองมะนาวนะครับ ของยี่ห้อวินเนอร์นะครับสามารถหาซื้อได้ตาม ร้านขาย อุปกรณ์ทำขนม แล้วก็อันนี้เป็นภาชนะเป็นถ้วยพลาสติก ที่เราไม่ได้ใส่อาหารแล้วนะครับเอามาลองสีนะครับ แล้วก็คัตเตอร์นะครับ อย่างแรกนะครับก่อนที่เราจะย้อมกล้วยไม้เราต้องเอากล้วยไม้ ออกมาผึ่งลมให้มัน แห้งหมาดๆก่อนนะครับอย่าให้มีไอน้ำเกาะนะครับ ตัดออกจาก ถุงยางแล้วก็กระจายออกนะครับ ให้กล้วยไม้โดนลมไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็พอนะครับ แล้วก็ก่อนเราจะจุ่มก้านกล้วยไม้นะครับสี น้ำที่เราเตรียมมานะครับไม่ต้องผสมน้ำอะไรเลยนะครับ ใช้สี เพียวๆนะครับ เทลงไปในถ้วยพลาสติกรอไว้นะครับ ก่อนที่เราจะจุ่มสีนะครับเราต้องตัด ใช้คัตเตอร์เฉือนก้านมันออกนะครับเพื่อที่จะ ให้ตัว กล้วยไม้สามารถดูดซึมสีขึ้นไปได้ง่ายนะครับ แบบนี้ แบบนี้ เฉือน ตัดเลยนะครับแล้วก็เอาไปจุ่มไว้กับสีที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับกล้วยไม้ที่เรามัดหนึ่งเมื่อกี้ที่เราตัดแล้วก็ จุ่มสีไปเรียบร้อยแล้ว ก็อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ว่า สีจะขึ้นแล้วจะ ทำให้สีเต็มดอกแบบไหน นี่นะครับ หลังจากที่เราดูดสีผสมอาหารไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะ เอากล้วยไม้ออกจากสีแล้วก็เราจะมาไล่น้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็แยก กล้วยไม้นะครับลงมาวางไว้ใน ถัง อีกใบหนึ่ง โดยที่ยังไม่ต้องใส่น้ำนะครับ เมื่อแยกมาใส่ถังใบใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ รดน้ำ รดน้ำนะครับ ให้ทั่ว ทุกดอกเลยนะครับ เวลาเรารดน้ำเราอย่าใส่ให้มีน้ำขังเยอะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ตัวดอกด้านล่างมันจะ แช่น้ำนานแล้ว ทำให้ดอกช้ำได้นะครับ หลังจากที่รดน้ำเสร็จก็ปล่อยน้องไว้ประมาณหนึ่งหรือสองชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือจนกว่าสีของกล้วย สีของสีผสมอาหารขึ้นเต็มดอกนะครับ เพราะการที่เรารดน้ำ ตัวน้ำเปล่าจะช่วยทำให้ ไล่สีของสีผสมอาหารขึ้นมาจากการให้เต็มดอกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วทำให้ดอก สีสดยิ่งขึ้นอีกนะครับ แล้วสีที่เหลือจากการ ดูดกล้วยไม้เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถ นำเก็บไว้ในขวดเหมือนเดิม แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ผมจะใช้ไอตัว กลวยนะครับ กลวยพลาสติก แล้วก็จะมีตะแกรงเล็กนะครับ กรองไม่ให้เศษ สิ่งสกปรก เข้าไปในขวดนะครับ แค่กรองไว้แบบนี้ กรองสีเข้าใช้ใส่ในขวดเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมี สี ไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะครับ คือซื้อ สีขวดเดียวนะครับ ใช้ได้เป็นปีเลยนะครับ จนกว่าสีจะหมดอายุนะครับ